สวัสดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับวันนี้สโมสรนอร์เทิร์นตากยูไนเต็ดครับยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกท่านเข้าสู่
ความร่วมมือแฟนบอลทุกท่านนะครับ ก็ขณะชม
การแข่งขัน
การแข่งขันนะครับก็ขอให้
มังกรฟ้าลีกครับบลูดราก้อนลีกไทยลีก3 โซนภาคเหนือครับวันนี้เป็น
สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็นั่งเว้นระยะห่างด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
แมตช์การแข่งขันที่ 37 ครับ สโมสรนอร์เทิร์นตากยูไนเต็ดเปิดบ้านนะ หลังเหย้า สนามอบจพิษณุโลกครับรับการมาเยือนวัดโบสถ์ซิตี้ครับ เริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นทางทีมเยือนวัดโบสถ์ซิตี้จะเป็นคนเล่นก่อนนะบอลลึกมาถึงทางวีรพัฒน์มีกำไรฮะ เปิดไปแล้วก็เป็นทางราเชยังติดบล็อกแล้วแล้วก็เป็นทาง โอ้โห จังหวะนี้ต้องชมผู้รักษาประตูครับสิริภพจงอ่อนกลางเซฟในจังหวะนี้ครับโอ้โห นิพนธ์เปิดไปลูกนี้สวยแล้วเนี่ยโอ้โหอ้าวแล้วก็มา บอลยังเข้ามือทางซีล่า แล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่ามา จ่ายสั้นๆเข้ามาบอลอยู่ทางคมสันนะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษวีรพัฒน์แล้วก็เป็นอ้าวลูกนี้มา ซีล่าจ่ายว่าคือหลังเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้ไปข้าอ้าวลูกนี้ยังไงอะลูกนี้ไปโอ้โหยังไปติดทางณัฐสิทธิ์ชูสาย บอลอยู่ที่ทางราเชนกุลคงบอลมาเข้าทางสงสารคมสันตีซ้ายยิงไปลูกนี้โอ้โห ยิงแป๊กๆครับแต่ยังเป็นทางธนากรฝ่ายส่งนะสกัดไว้ได้ฮะ มาเก็บเสาสองให้ทางวีรพัฒน์ให้ทางฮาเมดหมาแล้วลูกนี้ยังไงแล้วก็เป็นจังหวะฟาวล์แล้วครับเอาแล้วฮะโอ้วีรพัฒน์มีกำไรย่องเข้าไปแล้วก็ยิงไปลูกนี้โอ้โห แล้วก็เสียบคานเข้าไปเลยครับลูกนี้ครับโอ้โห บอลมันพุ่งแวบเดียวถึงประตูเลย ยิงลูกแรกได้ใจวีรพัฒน์บอกขอลองลูกไกลๆสักลูกฮะ วีรพัฒน์มีกำไรลูกนี้คงจะยิงแล้วไกลๆขนาดนี้ยิงลูกนี้ฮุกไปแล้วก็โอ้โหแม่ แล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมการแข่งขันครึ่งแรกครับกฤษดาจ่ายมาให้ทาง ลูกนี้เอาลูกมันแป๊กมาเอาทางใหม่แล้วยิงเอาลูกนี้เป็นยังไงครับบอลมาลูกนี้แล้วก็เป็นจังหวะลูกนี้เป็นตัวสุดท้ายด้วยฮะลูกนี้ครับ ถ้าให้ฟาวนี่น่าจะเป็นใบแดงแล้วฮะ เป็นผู้เล่นตัวสุดท้ายนะมาไม่ให้ฮะเป็นใบเหลืองครับ ลูกนี้เข้ามาสวยทางคมสัน บอลไปถึง สิทธิชัยมาลูกนี้แล้วก็เข้าข้างตะข่ายครับโอ้โหสลาวุธจะไอให้ทางพร้อมพงษ์สลาวุธมาสวยแล้วลูกนี้สลาวุธ แล้วก็เปิดเข้ามาโอ้โหยังเป็นทาง ผู้รักษาประตูของทางวัดโบสถ์ซิตี้นะฮะ สลันไม่ทำยังไงบอลมาเข้าทางสลันเข้าซ้ายยิงลูกนี้นั่นแหละครับเป็นเซฟจังหวะแรกๆของสิริภพเลยครับจังหวะนี้ฮะอภิสิทธิ์ช่วยกลับฮะลูกนี้เป็นคนเปิดอภิสิทธิ์เปิดไปลูกนี้สวยแล้วลูกนี้แล้วก็โค้งเลย สโมสรนอร์ทเทิร์นตากยูไนเต็ดตามตีเสมอได้จากผู้เล่นหมายเลข5ที่ลงไปใหม่ครับ สิทธิชัยคุ้มญาติยังไงครับเปิดแล้วออกไปทอดตรงนี้ แล้วก็โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลยลูกครับว่าบอลมันหลุดกรอบออกไปฮะแต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมนะจังหวะนี้ จะเปิดเข้าไปลูกนี้สิทธิชัยเปิดเสาแรกลูกนี้ บอลลอยโด่งอยู่แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะโอ้โห
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ
เริ่มเกมครับ ทางนี้จะบุกจากทางซ้ายไปขวาครับนี่ครับ บอลเปิดยาวมาเลยฮะ นักรบคุมเมฆเปิดมาแต่ก็โดนจูเนียร์โลเปสดักไว้ได้แต่สกอร์จะเกี่ยวให้ลงโดนฉกไป บอลหนุนมาอีกครั้งโรมูโลลองยิงไกลวรวุฒิสุขุนาต้องปัดออกไปครับเป็นจังหวะทักทายแรกของกำแพงเพชร FC ครับสกอร์ลากบอลเข้ามา สกอร์ไหลออกไป ให้กับมงคลมงคลวางเข้ามาลูกนี้แล้วก็โหม่งเรียบร้อยครับ1-0ครับริคาโดซานโตครับนาทีที่5เท่านั้นครับอุทัยธานี FC ออกนำไปแล้วครับ1-0และก็เป็นประตูที่9ของเขาครับในฤดูกาลนี้ไปแล้วครับ ลงวางมาลูกนี้รณภูมิทุบออกมา เกี่ยวไม่ได้อ้าวแล้วก็เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โหเป็นทางปุญญพัฒน์อุชาครับไปเกี่ยวขาภัทรพลจันสุวรรณครับผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษเลยครับ นิโคโดซันโตสวิ่งเข้ามา ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูที่2ในเกมนี้ของนิโคโดซันโตสครับ ทำให้อุทัยธานี FC นำกำแพงเพชร FC เป็น2-0ครับในนาทีที่37ครับ ประตูที่10จาก7นัด ในมังกรฟ้าไทยลีก3ของดาวยิงชาวบราซิเลียนรายนี้ครับ วางมาลูกนี้ก็ออกข้างไปครับ ก็ หมดครึ่งแรกแล้วครับเป็นทางอุทัยธานี FC ครับนำกำแพงเพชร FC อยู่ 2-0 ครับ จากริคาโดซานโตสนาทีที่5และนาทีที่37ครับ เกมข้างหลังเริ่มแล้วครับแต่ที่แน่เนี่ยตอนนี้อุทัยธานี FC เนี่ย ทำสถิติยิงในครึ่งแรก8เกมติดต่อกันแล้วรวมทุกถ้วยนะครับรวมในลีกครับด้วยลูกนี้มาก่อนเลยครับแต่ตัวจับล้ำหน้าไปริคาโดซานโตส ภัทรพลลากมาให้กับมงคล บอลมันลึกไปครับมงคลพยายามเล่นตบกลับมา พงศกรเปิดเข้ามาภัทรพลแล้วก็บอลโอ้ยบอลมันขุกขิกครับ ดัสกรลองยิงไกลยังไปติดอยู่ครับ นรงค์มาให้กับ สุพจน์ไหลให้ภัทรพลเปิดเข้ามาดัดเป็นมงคลทศไกรครับ โอ้โหนาทีที่47เท่านั้นครับ2นาทีแรกครับของทางครึ่งหลัง มงคลทศไกรครับทำประตูให้กับอุทัยธานี FC ครับหนีเป็น3-0ครับและเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวครับในเกมวันนี้เป็นของเจ้าตัวครับในฤดูกาลนี้ครับ สุพจน์ให้ดัสกร แล้วก็โลมุโลลงมาช่วยครับลูคัสกุนย่าเปิดมาลูกนี้ติดทางสุพจน์บอลเอาไปเกี่ยงกันเล่นแล้วก็เรียบร้อยครับ3-0ครับ แฮตทริกของทางริคาโดซานโตสครับโอ้โห เป็น4-0ครับสำหรับทางอุทัยธานี FC ครับนาทีที่50ครับ มงคล นรงค์ให้มาลูกนี้โอ้โหสวยครับเปิดเข้ามาลูกนี้ถึงภัทรพลจันทร์สุวรรณแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ย โมลุโลโลมุโลเนี่ยมาช่วยเคลียร์ไปก่อนครับโอ้โหกำลังจะเหวี่ยงขายิงเลยครับ ลูกนี้ไม่แฮนด์บอลครับขึ้นมาแล้วครับทางพงเพชรปากบอลตัดเข้าในลูกนี้เสียไปเป็นวัฒนาพานุไปเล่นยากลูกนี้แต่ บอลยังไปเข้ามือของวรวุฒิเปิดเกมออกมาทางซ้าย ภัทรพล บอลมันย้อนหลังไปหน่อยครับ ช่องแคบๆแต่ไปได้แล้วก็ลูกนี้มา ให้กับมงคล หลุดขึ้นมาแล้วครับ ดวล1-1อยู่ครับกับทางแนวรับแล้วก็เป็นพงศกรตีสาดเข้ามาลูกนี้โอ้ยไม่ผ่านครับลูกนี้โดนตัดไปได้แล้วก็จะเปิดเกมสวนเร็วอ้าวพลาดแล้วครับลูกนี้มาหมัดมาแล้วครับ กวินลองยิงโอ้โหเติมจากหลังมายิงแล้วกวินบอลไม่ผ่านมือวรวุฒิสุขุนา ออกมาให้ณรงค์มาที่มงคล เปิดเข้าไปลูกนี้ถึงเกียรติมงบอลข้ามคานไปครับ กสิดิตวางออกมาทางซ้ายที่ริคาโดซานโตสกระชากเจอกับลูคัสคุนย่าปั่นลูกนี้โอ้โห รณภูมิ บินไปปัดได้สวยงามจริงครับแหม เปิดมาดัสกรแล้วก็วัชรกรมโนวรแล้วก็เป็นประตูที่5ของอุทัยธานี FC ในนาทีที่81ครับวัชรกรมโนวรครับโอ้โห ทำประตูแรกของตัวเองในมังกรฟ้าลีกฤดูกาลนี้ได้แล้วครับ อดีตดาวรุ่งของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับย้ายมาสู่ทีมในเลก2ของปีที่แล้วครับ มัมมัด เปิดเข้าไปวรวุฒิบอลไป เหมือนจะไปโดนศีรษะของ ผู้เล่นกำแพงเพชรออกหลังไปครับกสิดิต พลิก คืนมาให้จักรีมาที่วรวุฒิ ดูบอลบิวอัพลูกนี้ครับว่าจะเสียบอลกลางทางครับ แล้วก็ลองยิงไกลอุ้ยบอลชนคานสนั่นหวั่นไหวครับแล้วก็โอ้โห ซ้ำไม่เข้าครับ โอ้ศิวพงษ์ยิงไกลครับ มนทพัฒน์ลากบอลจี้ไปลูกนี้ ไปที่ลิกบอลยังถึงเกียรติยิงแล้วก็รณภูมิปัดเอาไว้ครับโอ้โห รณภูมิแม่ ไม่ให้ประตูที่6ครับ แล้วก็ลูกนี้ช้ำซ้ำแล้วเจาะไม่เข้าครับปู่บางคนเตะเขี่ยวมาเลยครับโอ้โห เอาครับกำแพงเพชรจะโต้แต่ว่าโดนวัฒนาเกี่ยวแล้วก็ให้มาทางซ้าย นนทพัฒน์จะทำชิ่งลูคัสตัดบอลออกไป มาแล้วลูกนี้โอ้ยโดน รัฐพงศ์ ดีดมา ทางขวาเปิดออกมาลูกนี้บอลยังถึงมัมมัด จะได้สักประตูหรือเปล่าครับมัมมัดมองเพื่อน เปิดเข้าไปมงทิ้งออกมา แล้วก็จบเกมครับ อุทัยธานี FC ครับเปิดบ้านเอาชนะกำแพงเพชร FC ไป5-0ครับ
การแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีก 3 มังกรฟ้าลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับเป็นการพบกันระหว่างทั้งของราชันตะวันตกครับนครแม่สอดยูไนเต็ดครับ เปิดรังเหย้าชั่วคราวครับพบกับทางด้านของนักรบเองกอร์สี่แควซิตี้ครับ ผู้ตัดสินครับ คุณธนวิทย์พรหมเพชรครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันเนี่ย ลูกนี้กายวิทย์หลบมาดึงโดนแย่ได้ยังได้อยู่ครับน้องสามารถให้มาโดนบีบแล้วโดนบีบได้ยิงขวาโอ้โหหลุดกรอบไปจังหวะได้จบเกียรติกมลฝากที่เพิ่มยศดีดมาให้แล้วเกียรติกับหมดเอาแม่เสียหลักครับโอ้โห ใจหายเลยฮะ ฝากกันใกล้ๆครับประสิทธิ์พลิกเข้าขวาแล้วได้จบยังติดเซฟทางด้านของอนิรุทธเนี่ย แต่งตัวเรียบร้อยไม่มีใครในสนามฮะ อากาศร้อนแต่เจ้าตัวเอาลูกนี้เสียกาตูโวมีมือด้วยลูกนี้อนุชาด้านในมีประสิทธิ์กาตูโวให้โอ้โห กาตูโวยังแย่จังหวะสุดท้ายทันเนี่ย แต่ห้ามฝากลิงก์ไลน์ลูกนี้โอ้โห ผิดพลาดแล้วได้ยิงไกลแล้วเป็นประตูเลยโอ้โห มีสกอร์เกิดขึ้น1ประตูแล้วนิติพัฒน์นูนปุยได้ยิงด้วยขวาเหมือนเดิมครับน้ำหนักยังเท่าเดิมอยู่เลย สุกิจเรียกเพื่อนเติมขึ้นไปลูกนี้เปิดมาเสาสองอนุชามงมาก็เข้ามือทางของอนิรุทธเนี่ย ลูกนี้เปิดมาก็ยังติดเนี่ย เก็บได้ผู้สินเป่าหมดเลยครับ อภิสิทธิ์ได้วางเข้ามาลูกนี้บอลเนี่ยโด่งไปออกมาชกแล้วเป็น จังหวะฟาวล์ครับลูกนี้โดนแสนหนึ่งครับเพิ่มยศเปิดซ้ายมาได้พักอกแล้วขวาของจูเลียสโอ้โห ให้มาแล้วตัดเข้ามาด้านใน ประสิทธิ์ ยัดมาได้มงเนี่ย ลูกนี้ล้ำหน้าฮะ นี่ครับผู้สินเนี่ยบอกแล้ว ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าฮะอนุสรณ์ให้ประสิทธิ์ไทยกลับมาก่อนที่อภิสิทธิ์บุญศรีกุล วางเข้ามาด้านในมีอนุชาอนิรุทธออกมาคว้าไว้ได้ฮะ อย่างตามเก็บจังหวะ2ได้แต่เป็นจังหวะฟาวล์ของอนุชาพันทอง จูเลียส ขอบอลยศสัญชัยให้สัญชัยลูกนี้มีจิรันชัยมาอยู่ยังได้อยู่นิติพัฒน์ได้ยิงและเป็นประตูของนิติพัฒน์เนี่ย สี่แควซิตี้ครับได้ประตูขึ้นนำ2-0ครับจากผู้เล่นหมายเลข16นิติพัฒน์นุ่นปุย สัญชัยมาแล้วสัญชัยในกรอบสัญชัยซ้ายลองยิงเลยครับ ชินวัตร เปิดซ้ายโค้งมาขวาอยู่เลยครับในเรื่องของอนิรุทธนายนาฮะ หลุดมาแล้วครับ พงศกรยกมาแล้วเป็นประตูของพงศกรเนี่ย สี่แควซิตี้ครับได้ประตูขึ้นนำ3-0จากเล่นหมายเลข18พงศกรภูลสำริด สามารถครับสามารถยัดมาให้ไกรวิทย์แล้วดวลกับอนาวินออกมาคว้าได้ครับทางของอนาวินเล่นเร็วขวาของอนุสรณ์เนี่ยลุ้นประตูตีไข่แตกขวาอยู่ที่ปั่นข้ามกำแพงมายังเซฟได้ครับเรื่องของอนิรุทธนนาฮะ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ อนุสรณ์ได้ยิงแล้วบอลเนี่ยมันจะเสียบโอ้โหบอลหลุดออกไปฮะ ใหม่เลยครับชุดนี้ใหม่กิ๊บครับทิติการเรืองสุขสุด ขวาของทิติการได้ปัดลูกนี้โอ้โหเข้ากรอบด้วยเนี่ยแต่ยังเซฟไม่ได้ฮะ อนาวินผู้สินเนี่ยมองเวลาแล้วเนี่ย คุณศิลป์ครับคุณธนวิทย์พรหมเพชรครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับสี่แควซิตี้ครับเอาชนะนครแม่สอดเต็ดไปด้วยสกอร์3-0ครับขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
พิษณุโลก FC เจ้าบ้านครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC ฮะ เริ่มเกมการแข่งขันครับพิษณุโลกได้บอลอยู่ที่ทางอัครเดชสถานธงณภัทรทำลงสุกรณภัทรจ่ายทางมาเชน่ามาเชน่าจ่ายทางณภัทรโอ้โห บอลอยู่ทางมาเชน่า กีเวโตมาเชน่ามาเชน่ากระชากไปลูกนี้ มาเชน่ามาเชน่ากระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาเลยไม่ได้ เป็นณัฐวุฒิเนื้อไม้ณัฐวุฒิเอาแล้วจ่ายทางกีเบโตมาเชน่ากีเบโตมาเชน่ากีเบโตเองมาเป็นจุดโทษครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ต้องชมทางกีเบโตมาเชน่าเลยครับโอ้แล้วก็เป็นทางอนุภาพอ่องละออที่เสีย เรียกว่าเสียเหลี่ยมให้ทางกีเบโตมาเชน่าฮะ จุดโทษครับกีเบโตมาเชน่าจังหวะนี้ฮะ โอ้โห เป็นทางเตโชนันเซฟไม่ได้ครับโอ้โห
เตโชนันเนี่ยเป็นสิงเซฟจุดโทษอยู่แล้วครับโอ้โห
มา ต้องชมเลยครับสิงห์เซฟจุดโทษอยู่แล้วนะ ชัดชัยดึงไปยังติดณัฐวุฒิเนื้อไม้ณัฐวุฒิไหวกว่าบอลมาเข้าทาง พิเศษสุนทรไว้ลูกนี้โอ้โหแม่ ยิงไกลไปเข้ามือทางเตโชนันนะฮะ มาเชน่าเอาบอลลงสวยลูกนี้มาเชน่าจ่ายทางเวนิซิอุสเวนิซิอุสเปิดเข้าไปเลยก่อนแล้วลูกนี้แล้วก็โอ้โห แม่ ยังเป็นทางเตโชนันนะ ปัดออกหลังไม่ได้ฮะบอลยังไม่ทันจักรินลูกนี้จักรินลงฮะ แล้วก็เจ้าฮะบอลมันไปตรงตัวทาง แสงเพชรนะโอ้โหวันนี้วันชนะยังไงวันชนะเปิดมาให้ทางเวนิซิอุสบอลไปทางมาเชน่าแล้วก็เป็นทางเวนิซิอุสฟาวล์จังหวะนี้ฮะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกเลยฮะตอนนี้ฮะมาชมเกมในครึ่งหลังฮะ ให้ทางกิตติศักดิ์ จ่ายเข้าไปทางณัชนนท์ บอลลึกไปสวยลงครับณัชนนท์เปิดเข้ามา ชัดชัยนาควิจิตรโอ้โห เป็นทางอุตรดิตถ์ขึ้นนำ1-0แล้วจากชัดชัยนาควิจิตรครับโอ้โห อัครเดชเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้แหมบอลยังลึกมาถึงทางจาก ณัฐวุฒิเนื้อไม้ณัฐวุฒิยังไงณัฐวุฒิยังไงณัฐวุฒิยิงโอ้โหยังไปเข้ามือทางเตโชนันครับจังหวะนี้ครับ บอลลอยอยู่ทางณัฐวุฒิสาและบอลมาที่ทางเอาแล้ว ไก่กิตินุเทนไก่กิติเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ ลึกเข้ามาแล้วก็เป็นยิงเข้าไปแต่ไปติดเซฟทางแสงเพชร ณัฐวุฒิบอลมาถึงทางมาเชน่า กระชากเข้ามาครับลูกนี้ มาเชน่าลองยิงเสาแรกครับ หลอกยิงเสาแรกยังเป็นเตโชนันที่เซฟไม่ได้ฮะ ณัฐวุฒิสาและจ่ายไปตรงกลางพลาดแล้วลูกนี้ ไปทางอุตรดิตถ์กระชากมา แล้วก็มาโอ้โหลูกนี้พยายามจะไขว้เล่นนะแต่บอลไปเข้าทางแสงเพชรฮะ มาเชน่ากระชากมาลูกนี้มาเชน่าจ่ายทางสลันศรีเดช สลันมาสวยลูกนี้สลันดึงจังหวะเข้าไปสลันเนี่ยฮะสลันเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โห พยายามจะหลอกยิงเสาสองแต่บอลมาข้ามคายไปนิดนึงฮะ เทียนดึงจังหวะเทียนดึงเข้าซ้ายมาเสาสอง ประพาสยังไงประพาสเข้าไปลูกนี้ ก็ล่ายังไปโดนทางเตชนนันสกัดออกไปฮะสลันยังไงสลันเปิดเข้าซ้ายมาลูกนี้แล้วก็โคบอลยังหลังมาพาดแล้วก็โอ้โหเสาสองไม่มีใครบอลยังอยู่ที่พิษณุโลกโอ้โหแล้วบอลมันออกหลังไปก่อนนะจังหวะนี้ครับ สองแรกมาลูกนี้ แล้วก็ โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห ประมาณ4จังหวะครับแต่ไม่ได้ประตูครับโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าตรงนั้นมันมีอะไรฮะ
โอ้เหลือเชื่อมากครับ
พิษณุโลกมีโอกาสยิง 4จังหวะแต่ไม่ได้ประตูฮะ กระชากมาบอลยังไงฮะ
เอา
มาก็ทาง เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็น พิษณุโลกตีเสมอจากการยิงของสลัดสีเดช
และสุดท้ายก็เป็นสลันศรีเดชนะครับโอ้โห
จ่ายไปลูกเอาแล้วบอลไปทางชัดชัยนาควิจิตร แล้วก็โอ้โห จังหวะนี้จังหวะ tap in ของทางอุตรดิตถ์ FC แต่บอลมันไม่เข้ากรอบครับ เวนิซิอุสต่อให้ทางมาเชน่า ให้ทางเวนิซิอุส เปิดเข้ามาตรงนี้โอ้โหยังไปเข้ามือทางเตโชนันนะจังหวะนี้ฮะ บอลด้วยฮะออกทางริมเส้นลูกนี้ ชาบาแล้วก็ เป็นลูกทุ่มของทางพิษณุโลกฮะ แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันกันพิษณุโลก FC เสมอกับอุตรดิตถ์ FC 1-1ฮะ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมสโมสรพิษณุโลกเอฟซีเสมอกับทีม
ไปยืนที่บอลก็ทรงพลนะผู้เล่นหมายเลข69เปิดด้วยยิงยัดมาแล้วฟารุปตี้ปฏิเสธในชกออกมาครับ จังหวะนี้ดูว่า ดีนะที่หมายเลข11กิติพงศ์เปิดมาที่เรวจิจังหวะนี้เรวจิยังทันนะเรวจิด้านหน้ามีนนทวัฒน์แล้วก็เซเดซิตมาที่นนทวัฒน์แทนสุภาเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาเปิดได้ยิงโอ้โหไปติดผู้เล่นของ แม่โจ้นะหมายเลข28นะคายโยออกไป ยกข้ามไปให้เรวจิหมายเลข6ของเชียงรายซิตี้เปิดยัดเข้าไปไปติด เซดูได้พี่นนทวัฒน์โอ้โหด้านหน้ามีทักนายย้อนกลับมาที่เซเดซิละโอ้ ยิงด้วยซ้ายข้ามคานไปนะ ย้อนขึ้นกลับมาที่ทรงพล เปิดคอร์สข้ามไปลูกนี้ไปแล้วไม่ล้ำหน้านะครับมี จิรายุทธนะดีดข้ามไปไม่ เข้านะจังหวะนี้ เซดูเปิดท้ายเกมมาให้วิชยะ เปิดด้วยสายมาที่รณชัยลูกนี้ฟารุปาร์ตี้ไม่พลาดนะ ท้ายเกมไปที่กฤษดาไปมีพลหมายเลข8ยัดเข้ามาลูกนี้ฟารุปาร์ตี้จับไว้ได้ฮะ นี้ พิสุรศักดิ์มาถึงโอ้โหจังหวะนี้ยิงดาบสองของ สอนธนัทนะ ยังได้อยู่ที่นันทวัฒน์แทนโสภา นันทวัฒน์เปิดไปให้ที่เรียวจิยัดไปลูกนี้โอ้โหเคลียร์ออกมาได้ครับ เซดู นพพลเปิดลูกนี้ไปไม่ถึงนันทวัฒน์แทนโสภายิงด้วยสายโอ้โหผู้ตัดสินมองว่า บอลไปโดนแขนนันทวัฒน์แทนโสภานะฮะ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสโมสรเชียงรายซิตี้0สโมสรแม่โจ้ยูไนเต็ด0ครับ
เริ่มเกมนะเชียงรายซิตี้ได้เล่นลูก กี่นาทีเพิ่งเปลี่ยนลงไปเล่นนะ ลูกนี้โอ้โหพิษณุศักดิ์ยิงขาเสาสองออกไปนะ เลียวจินันทวัฒน์ชิงให้เลียวจิอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับมาที่ สลาวุธ ไป สาประตูวัชระ แม่โจ้ทรงพลก็ยกยาวเข้ามารณชัยและบรรพกิจลูกนี้รณชัยวิ่งแซงมาได้บอลนะรณชัยยิงไกลลูกนี้ติดฟารุปาตี้ทำหน้าที่ได้ดีนะฟารุปาตี้วันนี้ เปิดบอลมาติดรณชัยยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่ง พิษณุศักดิ์ตั้งป้อมแล้วเปิดมาลูกนี้ได้โมงที่บรรพกิจโอ้โห วิชยะ สอนธนัท วิชยะอีกครั้งหนึ่งวิชยะเปิดมาด้วยซ้ายฟารุปาตี้ สอนธนัท จังหวะนี้โอ้โหฟารุปาตี้โอ้โหดาบสองซ้ำเป็นประตูนะ มาดูจังหวะนี้ของเชียงรายซิตี้เปิดลูกนี้ไปถึงมือวัชระ ผู้รักษาประตู หมายเลข13ซ้ายล็อกเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายจะยิงไม่ได้ต้องย้อนกลับมาที่ลุงละวินอีกครั้งลุงละวินเปิดไปให้ วิชยะยิงด้วยซ้าย เกือบไปนะจังหวะนี้ของแม่โจ้ ยิงยัดไปนะนันทวัฒน์สุภาปฏิเสธด้วย วัชระนะครับจังหวะนี้ยิงได้สวยงามแต่ผู้รักษาประตูชกปัดออกไปได้ แหงมาแดนกลางณัฐพงษ์ เปลี่ยนข้ามฟากไป มือ มาได้โมงไม่ได้บรรพกิจได้โมงโหโมงไปตรงตัววัชระ โอ้โห นันทวัฒน์แทนโสภายิงลูกนี้ไปโอ้โห ก็เป็นจังหวะสุดท้ายของเชียงรายซิตี้นะ ผู้ตัดสินให้สัญญาณหมดเวลาทำการแข่งขันนะผลปรากฏว่า
หมดเวลาการแข่งขันครับสโมสรเชียงรายซิตี้0 สโมสรแม่โจ้ยูไนเต็ด 1ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองสโมสรด้วยครับ
แม่โจ้ยูไนเต็ดมาเอาชนะเชียงรายซิตี้ได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ